จังหวัดนครราชสีมาก็ปิดหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอแก้งสนามนางนะครับ หลังพบคลัสเตอร์สังสรรค์ปีใหม่ ซึ่งก็พบผู้ติดเชื้อแล้ว 13 รายด้วยกัน แล้วก็มีผู้เสี่ยงสูงถึง 199 รายครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาได้ประชุมติดตามผลดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อโควิด -19 นะครับในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา พบพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นจำนวนมากเลยครับ
โดยตอนนี้ค่ะหมู่บ้านนี้ที่สั่งปิดเนี่ยก็คือที่บ้านนาแคตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางนะคะเป็นบ้านนาแคหมู่ที่ 7 เกิดคลัสเตอร์งานเลี้ยงสังสรรค์ช่วงปีใหม่ขึ้นมาค่ะ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังนางอรพันธ์พลแสนผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังนะคะว่าเริ่มต้นของคลัสเตอร์นี้เนี่ยก็เกิดมาเมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาก็คือวันที่ 31 ธันวาคม 64 ยาวมาจนถึงวันที่ 3 มกราคม 65 ในช่วงนั้นเนี่ยมีญาติของคนในหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเขาเดินทางมาจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมาฉลองปีใหม่กับญาติที่บ้านนาแค รวมกลุ่มที่สังสรรค์ช่วงปีใหม่ก็ประมาณ 20 คน จากนั้นในวันที่ 3 มกราคมญาติทั้ง 3 คนที่มาจากชลบุรีก็เดินทางกลับไป แล้วอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ 8 มกราคมค่ะ ญาติที่เดินทางกลับไปชลบุรีโทรกลับมาแจ้งญาติที่บ้านนาแคบอกว่าทั้ง 3 คนติดเชื้อโควิดค่ะญาติพี่น้องที่บ้านนาแคจึงรีบไปตรวจหาเชื้อ ATK พบว่ามีผลเป็นบวก 5 รายจึงแจ้งไปยังโรงพยาบาลแก้งสนามนางรับมาตรวจเชื้อซ้ำด้วยวิธี RT-PCR แล้วก็ได้มีการตรวจเชิงรุกกันทั้งหมู่บ้านนะคะทีนี้ปรากฏว่าพอไปตรวจเชิงรุกกันทั้งหมู่บ้านไปเจอเครือญาติในบ้านนาแคติดเชื้อเพิ่มอีก 8 รายแล้วเชื้อก็กระจายไปแล้ววงที่ 2 สู่ญาติอีก 4 รายค่ะ ทางสบคแก้งสนามนางจึงได้เฝ้าระวังและกักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมด 199 คนแล้วโดยอำเภอแก้งสนามนางก็มีความจำเป็นจะต้องควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อให้ได้โดยเร็วเนื่องจากเป็นกรณีที่มีความจำเป็นรีบด่วนถ้าหากปล่อยให้เนิ่นนานไปกว่านี้เกรงว่าจะก่อให้เกิดผลเสียหายร้ายแรงแก่สาธารณชนหรือกระทบต่อสาธารณประโยชน์จึงเห็นควรว่าปิดหมู่บ้านนาแคหมู่ที่ 7 และปิดบ้านไทยสามัคคีหมู่ที่ 11 ที่ตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางในระหว่างวันที่ 12 ถึง 25 มกราคมเพื่อควบคุมกักกันโรคไม่ให้แพร่ระบาดออกไปค่ะ
โดยห้ามผู้ใดเข้าและออกจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับ เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ และห้ามบุคคลในพื้นที่ควบคุมนี้ รวมตัวกันในพื้นที่สาธารณะ เว้นแต่เป็นการรวมตัวตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อครับ โดยหากฝ่าฝืนก็ถือว่ามีความผิดตามมาตรา 51 และ 52 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช 2558 จะต้องระวังโทษตามกฎหมายครับ